สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ น้ำยาลอกสีนะครับ BOSNY Paint Remove นะครับ อันนี้จะเป็นรหัส B สองสองแปด นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับสามารถใช้ลอกสีต่างๆได้นะครับ เช่นสีโพลียูรีเทนนะครับ สีเคลือบอีพ็อกซี่ สีเคลือบอะคริลิกนะครับ สีน้ำมันเคลือบเงา สีน้ำมันวานิช สีแลกเกอร์นะครับ สีพ่นอุตสาหกรรมนะครับ โดยเฉพาะพื้นผิวที่เป็นโลหะนะครับ หรือเหล็กนะครับ สามารถที่ใช้งานได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ และน้ำยาลอกสีตัวนี้นะครับ ไม่เป็นวัตถุไวไฟนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็นะครับ เอาเทน้ำยาออกมานะครับ ใส่วัสดุนะครับผมผมเช่นแก้วนะครับ ก็ตอนที่เปิดฝานะครับ ระวังนิดนึงเพราะว่าตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับ น้ำยาด้านในเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดแรงดันภายในกล่องภายในกระป๋องได้นะครับ ให้ค่อยๆเปิดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทออกมานะครับ ด้วยความระมัดระวังระวังน้ำยาจะกระเด็นโดนผิวหนังนะ เพราะว่าตัวน้ำยามีสารกัดกร่อนนะครับจะทำให้แสบผิวหนังได้นะครับ ก็จะขออนุญาตเทออกมาในจำนวนที่พอใช้งานก่อนนะครับ จะได้ไม่สิ้นเปลืองเกินไป จากนั้นนะครับก็เอาแปรงนะครับมา เอาทาน้ำยาลงบนนะครับ พื้นผิวสีที่เป็นวัสดุที่เราต้องการที่จะ ใช้น้ำยาลอกสีออกนะครับ ก็ทาลงไปให้ทั่วๆนะครับ ระวังโดนผิวหนังด้วยนะครับ เวลาใช้งานก็อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าผมโดนแล้วนิดนึงค่อนข้างที่จะแสบนะครับ เมื่อทาน้ำยาทิ้งไว้นะครับ ไม่นานนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำนะครับ พอสังเกตเห็นว่าสีเริ่มผ่องออกมาก็ใช้นะครับ เกียงนะครับ สามารถที่จะขูดนะครับสีออกได้เลยครับ ซึ่งบางทีเนี่ยครับ ถ้าสีมันเก่าหรือสีหนามากอาจจะต้องทาซ้ำนะครับ แล้วก็ น้ำยานะครับ มีประสิทธิภาพดีนะครับ เพราะว่าใช้เกียงนะครับ ขูดเบาๆก็สีก็ออกแล้วนะครับ ไม่ทำลายพื้นผิวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้อ่าเราเฉิดใช้เราใช้อุปกรณ์พวกอ่ากระดาษทรายนะครับในการขัดเนี่ยมันก็จะทำให้ขัดพื้นผิวของวัสดุลงไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมทาน้ำยาลอกสีนะครับ อันนี้ น้ำยาค่อนข้างที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเพราะว่าสีนับร่อนออกมาเลยครับ พองตัวแล้วก็ร่อนออกมาเลยครับ สามารถที่จะ อ่าไม่ต้องใช้แรงขูดด้วยซ้ำเพราะว่าแตะนิดเดียวก็สีก็หลุดร่อนออกมาแล้วนะครับ และนี่นะครับผมชิ้นงานที่เราได้ทำการลอกสีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามนะครับผมก็ดีกว่าการใช้กระดาษทรายในการขัดนะเพราะว่ามันจะทำลายพื้นผิวด้วยครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปเคลือบสีหรือพ่นสีใหม่ได้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมน้ำยาลอกสี BOSNY Paint Remover นะผมฝากลิงก์เอาไว้แล้วนะครับด้านล่างนะสามารถที่จะไปหาซื้อกันได้นะครับผมขอบคุณครับ